เราเมื่อเฮือนพุ
บ่บ่มี
อันเราเมื่อเฮือนเราเมื่อเอาเอาแน่ถามอันน่ะแนวนางแนวตั้ง
เราเผาวันใหม่โรงเรียนมันใหม่มันบ่อยาก
เราให้ให้
สบาย
อยู่
เขาไปเอาตู้
ดีพี่น้องมื้อนี้เฮาก็เปลี่ยนบรรยากาศพี่น้อง
บ่มีบ่มี
เราให้ให้เขาไปเอาตู้ผู้มาเปิด
มากินปลาอยู่น้องสาวจิ๋วหากบ่เห็นตอนเขาลง
บ่มีพ่อ
จะไปเป็นคนลงเหรอ บ่เอ้ย
ไปซื้อแน่
พ่อใหญ่ตั้นกับพ่อใหญ่สี
พ่อใหญ่สี พ่อใหญ่สีมาทันลงปลาเฉยบ่ มึงเราออกมานาง ให้ได้เอาพ่อใหญ่อู่
พอเราทำห้าถูกแล้วสิจูบถูก
พ่อใหญ่ตั้นไปลง
อืม
เขาก็สิมาก่อยปลาค่ะ
ไปโรงเรียนมีแต่หายเลยใหม่นะ
ชุมพลนะ ชุมพลกินก่อนแล้วก่อยก่อนกินก่อน
ถ้าอยู่แล้วบ่หายเฮ้ย
หลาย
เรียบร้อยฮะ
หายอีกแล้วไปโรงเรียนมีแต่หาย
เรียบร้อย รอบหนึ่ง
เป็นภาษา
นั่นแหละมันบ่อยู่เฮ้ยเอาผ้าคล้องคอมาเลยเฮ้ย
จะเป็นไปทางโรงเรียนนะ ตะกี้คือบ่ได้เป็นหยัง
อืม น่ากิน
แต่เก้ามันก็คือว่ายิ้มแย้มแจ่มใสใหญ่มันบ่ได้หายจักเทื่อนะ
บ่ได้เป็นหยังบ่เห็นเอาเองไปส่งมันน่ะ หายคูเมอร์เดี๋ยวนี้นะ
อือ มันหลดล่าเลิกเนาะเฮ้ยเนาะตะกี้เนาะ
เออ เรื่องมีผู้รังแกมันบ่วะ
เออโตคือบ่ถามมัน
เห็นมันอยู่
มันเป็นหยังลูก
อ๋อเจ็บไทย
วันใหม่น่ะ มีคนตีเลย
เห็นว่าตรงนี้ฉันมันบอกฉัน
คันคันมีคนรังแกแหละงอแงได้นางอันนี้นะ
เด็กน้อยนั่นน่ะเห็นบอกตอนมาอยู่อนุบาลนะมันหายจน
เออ
ใช้ร่างแก
สั่นหั่นนี่
มันยานนะ
เออ
มันเป็นคนขี้ยาน
มันคนที่ยากมันหายจนสั่นมันบ่ไปโรงเรียนเลยบัดนี้จะบ่ได้ไปโรงเรียน
อืม โตก็เฮ็ดไปขู่เขาตีไผตีลูกกูสู้
จะผู้ใด เขาบ่ย้านเนาะ
เอาคือเขาห้องเรียนเลย
อัน เฮาบ่ได้ตีเขาก็ว่า
อืม
โอ้ยตอนไปทำอิฐนะเอง
เออ
เองไปบอกเขาแล้วท้าวเทพไทยหายย่อยย่อย
อืม
อัน บ่าวเทพไทยน่ะสิไปซอยเขาเนาะเพิ่นเป็นผู้ชายเด้
อืม
เขาเฮ็ดหยังแหละเพิ่นแหละสิไปซอยเขาเขา
อืม
เขาละว่าเพิ่นสิเอาของเพิ่นบัดนี้เขาละมาลุมตีเพิ่นที่แท้แหละหมอนี่น่ะสิเฮ็ดไผนะ
อืม อืม
แม่
เพราะว่าหมอนี่ลักเอาบาดนี้
วันนี้เขาเขาเห็ดดีตีให้
อืมลูกผู้ชายประเทศผู้หญิงลูก
นางลิตตี้ นางลิตตี้มาห่มตีเพิ่น
อืม
ตอนทำอิฐนะเฮ้ยไปทำอิฐบ่เข้าใจกันอยู่เพิ่นนะ
อืม
มือแรกนะ
ให้หกให้มาตี
ยังสอนลูกเขานะเด็กน้อยก็จะได้สลัด
มาแล้ว มาแล้วผู้ตีเพิ่นแม่น เอื้อดองตะคองได้นางหนู
ตัวใหญ่มากโอ้
อืม
ดี
อืม
นางหนูดีพากันตีกับนางลิตตี้ เดี๋ยวนี้เขาก็ถือกันแล้วเขา
เองละสอนลูกเขาเก่งลูกเองนั่นถ้ามันโง่แท้
เองละว่า อย่าตีกันเด้อลูกว่ะพี่น้องกัน เฮียนนำกัน
ไม่นาน
พ่อใหญ่เผานะคะเฮ้ย
อืมมีหยังก็คอยเว้ากันเว้าดีๆว่ากินน้ำกันหลินน้ำกันชุมเพิ่นก็เลยโดยโดยชุมเพิ่นว่า เขาก็บ่ได้ตีกันเลยได้อบัดนี้
โดย โดยลูก เด้อ
แต่เขา
เด้อ
บาทนี้มันตี
บอกเป็นๆนะแน่
เขาจะหายเป็นนี้เขาตีมันหายเลย
พ่อใหญ่
ใช่
น่าเบี้ย
อีตาโตนี่
เออบอกน้ำหมูเป็นเป็น
อีตาโตขี่เมานี่
ใช่เลย นาเวียน
มาแต่ดอนมาต่อ
เด้
เขาสิซอยไว้ถาเลยอ่า
เฮือนนี่สอดแจ้ บอกเพิ่นนะเฮ้ย
ฮะ
ซุมหัวหน้าบอยกับสีมาพี่น้อง
เพิ่นมาแต่ดอนมาแต่ดองมาต่อเฮือนนี่ดำสอดแจ้
บ่ได้ไปการเลยบอยเพิ่นน่ะ
สายตี
ว่าบ่แต่ว่างมืออันดองเข้าบันดอน
เมื่อดอน
สายตีสาย
นั่น
เออสายตีนั่นได้
ตี
ไอ้ตีเนาะ
เออ
สายตีกับสายตูดเฮ้ย
โอ้ ย
ไปตีกันได้ตู้มาเข้ากันเลย
เมียนโต๊ะเมียนตั้งซอยเขาแล้วจังได้เมื่อจนแจ้งกลางป่าง
เออ ใส่ที่กับใส่ตู้
เออจบเจือเนี่ยนั่นแต่ว่า
เฮ้ยไปเอาเบียร์มากินดีกว่าไอ้สิวเบียร์มากับเสมอ
เด้บอกทำไมนะ
มึง
ก่อนข่าวไทยกล้า
ปาดทาง
ไม้ไปเอาในไม้
เอาเบียร์กับเสมอมาเย็นดีกว่า
กล่องเฮานะเห็นเบิดหัวในบางมีจักสิ
ไปดีพี่น้องโอ้ย
ก่อนข่าวไทยกล้าก่อน
สบายดีเด้อ
ผมผมมาเห็ดกัน
กระถ่าย
กินไหนะ
กินขาเลย
ไม่
เห็ดกินเองบ่
เอา
ลงโทษไว้มาซะ
เขาเห็ดกินถา
เฮ็ดกินแล้วพอแห้
เขาก็เห็ด
เขาเ
ง
กินแล้วเขาก็
อืม
ออเขากิน
กินถา
พังคักคัก
ถ่า
พังแน่
บริเฮ็ดให้เจ้า
เห็ดกินท
กินถ่า
เขาบ่ได้เห็ดให้เฮากินกินถา
า
ยิ้วฟังเขาเว่าบ่เนาะกินถ่า
มันเลยเบิดพังแน่
เฮ็ดพอจะได้กินบริ
อืม
เขาเห็ดกินถาเด้อ
เฮ็ดเพื่อ
เขาเห็ดเลี้ยวเลี้ยวว่าซั่น
เขาบอก
อาด
ได้แต่ก้อยปลาท่านนี่กับป้า
จนแล้วจนล่างเรียบร้อย
ว้ายเห็ดเรียบร้อยก็
ฟ้าเอ้ยฟ้ามันจะไปทันกุยเปล่า
อยู่ไห้อยู่นะพี่น้องเอ้ย
เจ้าไม้จนล่าง
ครับรอนะ
จนกินเรียบร้อยถ้วยก็จนล่าง
ปลาจ้า
อันบอกตะวัน
เรียบร้อย
ซอยปลาซอยปลาน้องปลาทู
เลยลุงบางคือสิ่งแท้ลุงบางคือสิ่งแท้
ปลา
สิบ่ท่านก้อยป้าลุงบางวะ
ปลายังไงนี่
ย่าบ่ท่านก้อยป้าลุงบางสิ่งมาสั่น
บัดมาชวนบ่ทันอหลี
บ่ท่านอีหลีเฮ้ย
ปลาทูน้อง
วันนี้เราจะมาก้อยปลาทู
ปลาทู ปลาทูน้องนะคะ
ก้อยปลาทูหนอง
ซื้อปลานวลจันทร์กับปลา
ปลานวลจันทร์ปีนี่บ่มี
นั่นใหญ่เนาะเว้ย
พี่น้องเอ้ย
พ้นมานี่แหละไอ้บางเลยเขาจะซื้อปลานวลจันทร์ลง
กับปลา เฮ็ดได้สิได้น้องนี่บ่
มากินปลาน้องสจิวค่ะสาวสุดนี้จะเป็น
กินมะพร้าวจังเลย
มะพร้าวก็เกาะเอาเลย
อ่าเครื่องดื่ม เครื่องดื่มค่ะกับแก้ม
แนวเกาะมีอยู่
แล้วสิเฮ็ดน้องแล้วก็เฮ็ดกระต๊อบ
เกี่ยวคมน่ะ
โอ้
กลางน้องนี่
ใน
สั่ง
จะ
อัน
ให้กันกอบักพร้าวบัดนี้
ฉลองวันอะไรวันนี้
ฉลองวันเกิดค่ะ
ไปสาโทรศัพท์ไว้บ่ เสียงโทรศัพท์ก่อน
เออ วันเกิดสาว
ห้องไผ
โทรศัพท์เฮาบ่ดัง
สุนีพี่น้อง
โทรศัพท์เออโทรศัพท์แบบนี้
เจ้าไว้ได้ใส่
ป้านั้น
หัวหน้าได้น่ะเจ้าเงยได้น่ะ
เอ้ยเจ้า
ป้านั้นนางจิ้วว่ะให้อัน
เบิ่งแน่ไอ้จิ้ว
ชุเพิ่นถือคากอกออกมาว่ะบ่ได้จักคา
อยู่ไห้อยู่นะพี่น้องเอ้ยนี่น่ะปลา
ขากล้องมีเฮ้ยมีในรถเอง
นี่รถนี่
ก็ขึ้นแต่น้องนี่แหละ
เองหาอยากใส่โต
มาพอได้ตั้งไว้
น้องซักจิ้ว
ให้ใส่เน่เฮิงเฮิงเห็นหน้าเธอหนึ่ง
เบิ่งแน่
ตอนนี้เฮากากำลังทำการซอยเนื้อปลานะคะ
ว่าแต่บ่มีคากอกแน่แน่แน่
แม่โทรเครื่องนี้บาท
เอามา ติด
นั่น
แต่หน่อยเต็งเองแต่หน่อยเต็งกินหลายมันก็ขึ้นคือเก่าเด้อติ
เออ จะน้อยเองก็จะไปกินเบียร์อีกนี่มันก็จะขืนนี้แล้วบัดนี้
มียังไงมีต้องให้แก้ว
เอ้าบ่แม่นมันลงอย่างเฮาบ่ได้กินเบียร์
หัวเฮ็ดแก้วอันนี้นั่นเฮ้ย
เออจะช่วยเด้ไปติดไฟเต็งแน่ยังวะ
ติดแล้วเลยติด
ไฟจนติดแล้วโอ้ย
แม่เอาไปย่างนะแม่ เอาไปขัวตัวนี้สิก่อนมา
เอาเอา
ตัวไหนลุงบอยมานี่
อ่ะ อ่ะ
อืม
อ่ะ
ใส่เองยังเองก้อยหมอนี่
ก้อยป่าพี่น้อง
โตนั่น
ติดแต่สิได้เลยยังให้ติดเตานั่น
เออเอ้า ทอกใส่น้ำมันนี่
ติดเตาแน่ติดเตาแน่
ซาสุนี่สิก้อย พี่น้อง มันคืองามแต่ของฉันน่ะ
เปิดไฟนะแม่
ใส่
เพียงนาหน่อยคอยรักเหมือนเดิมวันนี้พี่น้องคะ
พี่อยู่เจพี่
สบายดีนะคะพี่น้องพี่น้องอีกแล้วเรื่องมือมาพบพอกัน
ก้อยปลากับก้อยแบบโบราณนะการน้ำปลากับบ่มี
ช่องสาวจิปันนานะคะพี่น้องคะมือชุมแซวอยู่เพียงหน้าหน่อยคอยรักเหมือนเดิม
ก้อยใส่เกลือพี่น้องพวกปลา
อืมเป็นตาแซ่บแต่อันนี้
กินปลาพี่น้องวันนี้ก้อยปลาใหม่ๆสดๆ
ก้อยปลา
โอ้
เลย
ฝีมือสาวซุปเปอร์นีค่ะ
ซีมือสาวสุปนีเพิ่นสิกินอีกอยู่ดอก
อะ
แซ่บบ่ให้เว้า
เฮายังบ่ได้กินก้อยปลาได้เฮากับนะเฮากับอัน
กินหอยเนาะ
น้องไม้นั่นกินก้อยกินต้มหอยกับตำมะฮุ่งกินก่อน เดี๋ยวซุปพ่อใหญ่ซีนั่นอะไรอยากกินก้อยปลา
ยั่วๆนะฮะ ยั่วๆนะฮะยั่วๆนะฮะ
อยากกินก้อยปลาแล้วเลยลงมาเลยเนาะ
เป็นตาแซ่บอะไรพี่น้อง
เราพยาบาลนะพี่น้อง
พอ บริซีบอีกมันแสบรดดอก เฮ้ยมาพริกมาพริกยาวพริก
สบายดีพี่น้องสบายดีอีกรอบอีกครั้งนะคะ
เอาพริกโดดก็มีบ่โฮ้ยเอามาให้เต็งซอยในจักบาทหนึ่ง
มีอยู่
สิเอาโดดหรือสิเอาหัวซัก
มาดู ไปเถอะกวน
เอือบนะแม่บัดนี้ปลาปิ้ง
เอื้อบเอื้อบเอื้อบปี้ป้าปี้เจ้าว่าเรากายเลยเฮ้ยบาบอยนะ
กายแนวได้อันเจนาตาลีเราเคยเข้ามาแล้วหลายเถื่อแล้ว
อืมบายเราไปเอาเจนัตตาลีบ่ได้กินหมักพริกบ่เบิดหมากจากหมากนี่ฮะ
จ้าคือผลแล้วไปกิน อ่า
โอ้ยหมากได้ก็ครึ่งหนึ่งหมากได้ก็ครึ่งหนึ่ง
มาลูกโดดมาอาสุดเนี่ยมาด้วยปะนี้
อืมเอ้า
คือข้าวคนปูนอยู่ให้เท้า
โอ้ย อืมกล้องตัวก็เป็นจังซั่นเอา
กองเองคือเป็นจังซี่เฮ้ย
ไอโฟนไอโฟน
ปิดเนี่ยแล้วมันจะเป็นงาน
พี่ ไอโฟนสิบไอโฟนเก้ามันเป็นจังนั้น
แนมหาหน้าก็บ่เห็น
เออมาเฮ้ยปิดมาวันนี้เท้างามแล้ว
อืม
นี่สบายดีพี่น้องแน่
สบายดีจ้าพี่น้องปองปายสบายดีงามๆนำกัน
มาเด้อพี่น้องมากินปลานะ ปลาธรรมชาติของ
นี่
ก็คือว่าธรรมชาติเลยเพราะว่าซื้อมาปล่อยแล้วก็คือเฮาบริเกลืออาหารนะพี่น้องปล่อยลงน้องเลย
น้องกับน้องใหญ่อยู่
อยากใหญ่ก็ใหญ่บ่อยากใหญ่ก็อย่ามัน
เนาะ น้องกับน้องใหญ่อะนะพี่น้องมาลูกโดดก็มีสีแดงสีเขียวแม่
น้องไม้กำลังตำส้มตำสีเสือ
เบิ่งแน่น้องดาว
เฮ้ยสีเสือก็สีมะฮุงคือคือกันเลยเลยเป็นตะแสบ
แต่แซ่บพี่น้อง
อันนี้เป็นตะแสบตำมะฮุงซุก
มาตัวนี้หัวหอย
มีคนบอกกินดิบ
หัวหอยใส่ตำ
ของเองเราอ่ะไอ้ไอ้
บ่ลวกไหม้บ่หัวหอยน่ะ
เองว่าไอ้บ้านนั่นซื้อปลาแดกแล้วเลยแม่
ลวก
สิรับเลยจิ้วมึงยอมดอกกูยอมแต่จิ้วนะหาเบอร์โลกเลย สิรับเลยเบอร์
ในท้องยางก็มีบ่เท่า
ดีอยู่ บัดมันบ่เป็นมานี่เป็น
นี่เด้อนะ
เต่าเต่าเจ็บ
เอาแอป เอาองุ่น
อืม
เอาองุ่นไข่
จับลูกเด้อ
ตัวใดเลย
น่ะไข่ในทางองุ่น
นี่
เลยน่ะ ผลไม้ดองน่ะผลไม้ดองเจ้าเคยกินอยู่
อืม
มันฮ้อน
น้ำแข็ง
เราเมา เจ้าก็งามแท้กว่าจะมี
แปลก
เซ็ตโลดสองคนสองคนจะเพิ่นขวดหนึ่งอ้าว
ผัวหรือยัง
คุ้มเป็นคุ้ม อ้าวสองคนกับ
มันก็จะว่าต้นนั่น
เลน
เหลน
เป็นคนแรกเห็นหอดเลน จะซีมึงดู
ป่า
มันนัว
เออ
เออ
มันยังเนี่ยไทยมันก็จืด
ลุงบอยมาแล้วแม่ซ้อนกับมาเสวยกับมาพี่น้อง
บอกไว้บ่จัก
สบายดีพี่น้องสบายดี
มาร่วมวันเกิด <laughs> มาร่วมงานวันเกิด
อืม
<laughs> งานวันเกิดเขาคือเงียบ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 มาลีกินที่ทงนาเขาว่าย่านกินน้ำออกมาถงหน้าอีกเขา เขาให้หายได้ออกมาถงนาเขาอีกขันน้ำ
เขาบอกมาบอ
แล้วก็ แตงโมกับลูกใหญ่ๆ
เอิดเข้ามาตี
โอ
เยอะโทรไป้ดู
หาหน่วย
แม่น้องจาน
โทษในเอ้ยเลิกโรงเรียนละมา
มันบอกหูว่าเขามา
เลิกเลิกโรงเรียนละมาว่าสิ
จักโมงสามโมงครึ่งเขาก็เลิกละ
วันนี้เรากินซัมเมอร์ เลิกแล้วบอก
จักโมง
เอ้าพอบางคือบ่ตั้ง
หมูก็จะคือสิลายเนาะ
เตา บ่พอ คือบ่ตั้งเตาได้เตานะ
ง่ายกูอยู่เทิงแล้วบ่กินกูเดี๋ยวนี้บ่ อยากลาน
เออ ป้าลาน
ไม่ง่ายซีบ่ซัมเมอร์ ซัมเมอร์ได้ เอาบางเอาเดียวให้
เขาเขาว่าเขาอยู่ใกล้อันนี้กัน มันจะมีแน่อันนี้
เนาะ
อืม นี่นะเฮาบ่ได้มีเนาะ
อยู่หน้าเอาไปคือแบบบ่ได้ปานใด
มาทางไหนยาย
มาได้กินซัมเมอร์เบิดปลาได้เด้อ
มันอยู่ใกล้บ่อ
ยายได้กินเสมอวัดฟ้าเลย
ของดีมีหน่อยได้เด้อ
จะเป็นนายเวียนเนาะ
เอาไปให้แม่กวนชิมกันเด้อ
เออเป็นเอางัวมาบ้าน
แม่เสาไผ่วันที่เก้า ตรงกับแฮมเจ็ดค่ะ แฮมเจ็ดแฮมเจ็ดขับ นี่ค่ะว่าเนาะแม่แล้ววันที่เก้าเดือนนี้แหละ
ในวันที่สิบเก้าบ่
กินกลางเว้น
ดีซาว
ที่สิบเก้ามันแปดครับบ่
อืมเจ็ดขับ
บ่ เบิ่ง
เซินทั้งไอ้บอยเซินทั้งเมียสวัสดีแม่สาวบัว มาห่วมน้ำกันมาแต่เช้า เพราะว่า
เบิดมือ
เบิดมือ
เออได้
มาแต่เช้าเบิดมือแล้ว เนาะเด็ดเนาะ อันแปดน่ะบ่ได้เพราะว่าเขาลองแล้วก็เว่าแล้วก็ไล่ไปเลยเจ็ดเราอ่ะ
มันขู่ในเดือนสี่มันจะเอาขู่ เจ็ดมันได้
คันพันแปดคำนี่คือผูกวันซินกับปานนี้
มันจน มันจนโคนเขา
คือเขาเจ้ากับทางนั้นเขาเจ้ากับบ่เฮ็ดหยังเลยว่าวันซิน
อืม
อืม คันว่าเจ็ดคำได้เราอ่ะ
อืม เดือนสี่เขาจะมาให้กินดองสี่
เอาไปให้อัน คือไทยซีมกันเด้อ
แล้วมันสิติดใจ
เรือหน่อยแล้ว
วันเกิดกันต้องอยังนี้เลยกินอยังนี้เลย
ไว้ได้น้องสาวเอาเนาะ ขอบใจเจ้าภาพวันเกิดที่เลี้ยงตำบักหุ่ง
จ้า ยังมีแต่ตำบักหุ่งกับปลาปลายังปิ้งบ่เบิดดอก กินเบิดนี้เฮาก็ค่อยปิ้งไปนำ
กับต้มน้ำพี่น้องก้าหัวค่ะ
เดี๋ยวมันก็เงียบ
ฮ้อนยามนี่มันห้องแล้วได้
แนวกินเฮาก็ได้ยังบ่ทันได้มีตีนเป็ดตีนไก่ยังมาซื้ออยู่ ย่างตีนเอา
บ่เคยอยากเลี้ยงบ่นะ เป็ดฟาร์มมันนะ
แต่ขนาด
ฟาร์มหยังฟาร์มหมูนะ
แต่ขนาดซื้อไก่กับเป็ดกินกับ
เช้าเอ้ยคืองามแต่บ่มื้อนี้
โอ้ยจะงาน
พี่จุ๊ก
เฮ็ดปล่อยลอยอยู่นะคะเปิ้นเวิ้นอยู่
ตัวมือ
อืม อีเมซอนก็รู้สึกว่ามาเห็นกันงวดนี้มีแต่ผู้หน้าขาวๆ
บ่
ไปทำอะไรมา
โอ้ยทาครีมสามหนาเขาค่ะ
อืม ขายได้หลายไปได้มื้อนี้เห็นเก็บกระป๋อง
<laughs>
ยังไม่ได้ขายจากกระป๋อง
มาซื้อเบียร์เด้อเลี้ยงเบียร์เด้อมื้อนี้เด้อเงินขายกระป๋องน่ะเด้อ
ยังไม่ได้ขายจากกระป๋องเลยเอ้ยเอ้ย
<laughs> ทำงานได้ดีมาก กินแล้วก็เก็บด้วย <laughs>
มีงานบุญให้ตังบ่
เออ
ผู้บ่าวกับมันจอยได้ผู้บ่าวกัน
ฟองเบียร์กับ
ได้ผู้บ่าวอยู่ ได้อยู่
ได้บัวเขา
โอ้ยได้แต่ผัวเขาอยู่ไสก็มีแต่ผัวเขาหั่นแหละเดียวนี้
อืม
ได้ผู้บ่าวผัวเขา ได้ลูกได้หลานบาดนี้นะโอ้โหได้ลูกได้หลาน
มาเป็นไว้นั่ง
อาจกลางเฮ้ยกลางกลาง น้องดาวสาวจิ๋ว แล่นเมื่อเอาอันติ๊กโต๊ะปิกนิกปิกเนิกสุพนสั่งมานะยังบ่ทันได้นั่งหาก็สิได้ปิกนิกกับมื้อนี้ล่ะพี่น้อง อ้าโตเฮา
ใครสิเป็นมือสังหารต้มไก่กับล่มเด้อค่ะ
โต๊ะปิกนิกซุมเฮา น้องไม้กับเบ้าเตี้ยเพิ่นกับเขาเมื่อบ้านก่อนลงตลาด ทางนี้ก็กินทา
คือว่าคิงมันนี่กุ้มบ่จิ๋ว บักน้อยๆเบิ่งดูกูคือคิงอยู่
หาย ฮะ เฮ้ยตัวเบิ่งดูคิงมัน
มุ้ยว่าบ่เออมันยามฮ้อนเนาะแม่นนะยามมันฮ้อน
คิงแนวนี้แหละมันฮ้อนอากาศฮ้อน
ออกมาแล้วมายาย
อากาศฮ้อน
เอาข้าวให้กินกับคำหนึ่งก็บ่กินนะบักน้อยๆนะ
โอเคจ้า พี่น้องเดี๋ยวก็จบคลิปไอเพลงสำนีก่อนเดี๋ยวให้เบิ่งติดตามตอนต่อไปเด้อพี่น้องเด้อฝากบังลังแรงใจ มาแม่เมียครัวมานั่งกินพี่
กินกิน
ไปสิไปใส่
ไปใส่ไปหาหนังเย็นมัน
มากินรถกินเบียร์ล่ะค่ะเมาล่ะก็เปิดเพลง
มันสิได้กินหยังมันก็ได้เอาบักน้อยๆเดี๋ยวมันสิได้กินหยัง
กินบ่ลงบักโม่นี่มื้อนี้ ว้ายมื้อนี้บักโม่นั่นเฮ็ดได้สิได้กินบักโม่บ่ได้นะ
มึงเนี่ยหำมันน่ะเออกินบักโม่เย็น
อื
กินบ่ได้แท้ๆอันนี้นะ
มบักโม่ก็ซ้ำมัน ซ้ำคนน้อยบักโม่ก็ได้
มากระหายน้ำแห้งบาดนี้
หายน้ำก็ให้เด้เฮ้ยซัมเมอร์นะเฒ่าผู้ผู้เอามากินไหมเฮ้ย
เดี๋ยวอยาก อืมมึงถ้าอะไรกินข้าวว่ามาในมือได้กูให้
ไปเอาน้ำก้อนแล้วโตก็ไปเย็นเอา
มึงก็มึงก็บ่ได้กินมือได้กูให้มึงก็ได้กินข้าวมาตัวนี้กันมึง
เสาเอ้ยส่งมาเย็นแน่ อ้ายมันจิล่ม
อันมดเล่าแหล่เล่าให้แหล่แรง
แม่มันคือแค่จ้าพี่น้องหน่อยนี่